ตอนแรกเห็น3นะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย สาว
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ โอ้โห แฟนเก่ากู โอ้โห
ใครอ่ะใครอ่ะ
หัวใจแตกสลาย
ใครอ่ะ
โอ้ไอ้บ๊อบมาจากตรงนี้
ใครอ่ะฮัลโหลครับชื่ออะไรครับเนี่ยสาว
ๆมันเจ็บมันเจ็บตรงนี้อ่ะไอ้บ๊อบมันเจ็บตรงนี้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
มันเจ็บตรงนี้อ่ะบ๊อบ
ตี้ครับ
อะไรนะ
ไอ้บ๊อบมันเจ็บตรงนี้
เฮ้ยมึงเงียบๆดิไอ้เหี้ยกูจะคุยกูจะคุยมึงก็เงียบ
ๆมันเจ็บตรงนี้อ่ะ
เหี้ยพูดไม่หยุด
ไปอ่ะไปเถอะ
อ๋อเลยคันนั้นเลยลุง
ใครล่ะ ฮะ ใครล่ะมึงใครล่ะ
กูไอ้สัตว์กูโดนทิ้งมา
โคตรห่าง
ล่าสุดเนี่ยเหรอ
เออเขาบอกว่า เราต้องการอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้โห
ยังไงอยู่คนเดียวเดือนแล้วมาขออยู่คนเดียวเดือนที่สี่ โอ้ my god
อ๋อที่ไปเจอที่ในงาน GTS เหรอ
บ้านตำรวจเยอะมากเลยนะ
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
ไม่
เอาแล้วคนนั้นอ่ะ
แค่บอกอย่ามาขับรอบบ้าน
ก็เดี๋ยว
โอตีไอซีมึงจะมารวมทำเหี้ย
อ๋ออ๋อเหรออ๋อคนก็คนเดียวกันเพื่อนเท่านี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คิดโอ้ไอ้เหี้ยนี่คิดดำโอ้
โอ้โหก็กูคิดว่าคนเดียวกันไง
เหี้ยมึงกะให้กูรอดในเกมแล้วก็รอดนอกเกมมันใช่ไหมไอ้สัตว์กูไม่ใช่คนแบบนั้นไอ้เหี้ย
สองคันฮอแท็ก
กูไม่รู้ก็กูไม่รู้ไงเพื่อน ก็กูไม่รู้ไงก็กูไม่รู้
ไม่มีอะไรเทเดี๋ยวให้
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงอะตัวดี
กูไม่ไอ้สัตว์กูไม่เคยมีเหอะไอ้เหี้ยในเกมแล้วก็นอกเกม
อะไรทำไมพูดไอ้เหี้ย
ได้แล้ว
กักเลยไม่กัก
ไม่เรา
ไม่เล่นกักไงแต่ว่ากักตำรวจได้
เห็นในเมืองไงแต่ไม่ทักอะทักนอกเมืองเอาเลย
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไร กูไม่มีโลกใบเดียวกูมีโลกสองใบ
อ๋อโอเค
เหี้ยไอซีคือไอซีล้วนไอซีร้อยกูไม่มีหรอกคนลงคนดีอะไร
ไอ้กูว่า
อ๋อคนละคนเลยเท่าทีเพื่อนไม่รู้ ยิงดิยิงพอดิ
ต่อนะ
ยิงพอดิ สีเหลือง
ได้แล้วป่ะตัวนั้นอ่ะ
ไอ้ก็ขับเลย
ได้แล้วผมยังดูแถว
อะไรนะ
อ๋อปืนกูหายเงี้ยอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่มีกูมีแต่อันเนี้ย
อ๋อเหลือมึงกล้ายิงปะ
บ้านมันเยอะหรือว่าบ้านเราเยอะ
แล้วอยู่เป็ดไปโดน
เก่งยิงไอ้เหี้ยพี่โนไอ้สัตว์โดนด้วย
ไหวไหมเต๋
ไอ้เหี้ยเสือ เขาเพิ่งเดาไอ้เหี้ยไรออนไปไอ้สัตว์
โดน
หลายแย่เขาได้ยี่พี่โน
โอ้โหเหี้ยตกขึ้นมาหัวร้อนเลยอะลงมากระเดือดจัดอะ
กูชอบแย่เขาไอ้สัตว์กูชอบเขาเวลาหัวร้อน กูเจอตัวจริงเขาบอกว่าพี่โนผมชอบก็ชอบพี่เลยอ่ะอ้าวเหรอเปล่าผมชอบพี่ที่ตอนพี่หัวร้อน
อ๋อเฮ้ยแต่ตอนกูนั่งรถกับแกแล้วแกชนอะกูสะดุ้งอยู่นิดนึงนะแบบตกใจแล้วก็งงๆอยู่อะ เพราะแกออกตัวพุ่งจัดเลยอะไรนะชนรถไงขับรถชนไง
ใช่เหรอมึงไปกับเขาด้วยเหรอ
ใช่ใช่กูไปกับเขา
ปวดหัวอะไรเงี้ยมา
กูตกใจอยู่
ผมอยู่
อะไรนะ
ตาม
รถอันนี้ไง
ส่งสเต็ปซิ่วมึงส่งสเต็ปซิ่วให้พี่ตีดิ
จ้ะ
ไม่ไหวแล้ว
น่าจะไม่อยู่มั้ง
ให้เปลี่ยนบ้านส่งให้
อ่ะน้ำผึ้งไหมพี่น้ำผึ้งมะนาวอย่างเงี้ย
พี่มาพี่ต้องกินนะพี่เลิฟ
ใช่อุ่นๆนะพี่อร่อยอร่อยอ่ะ
ไปบ้านเลยไปบ้าน
พี่ตีแนะนำคามิโลซานนะครับที่พ่นคอ
อีโนอ่ะพี่ผมแนะนำอีโนเลยรสมะนาวอ่ะ
อะไรเป็นกฎ
ไอ้ซีมาด้วยซีมาด้วยซีมาด้วยอย่าลืม
เดี๋ยวค่อยไปถามโลเช่
ติดไปเลยตายตัวหนึ่ง
ไป
กำลังไปกำลังโบดำแลมโบดำ
ซีมา
เอาก่อนไอ้เอา
หยิบแล้วครับน่าจะหยิบแล้วน่าจะหยิบแล้ว
เขาหยิบยังอ่ะก็ลองบัมเขาดูถ้าเขาแบบว่าพูดมาว่ายังไม่ได้เอาบัตรก็ปล่อยเขาไปแค่นั้นเอง
มึงบัมรถก่อนเลย
บัมแล้วบัมแล้ว
ถ้าเขาไม่พูดอะไรก็บัมต่อ
ให้โดนฮอแท็กหรือเปล่าให้โดนฮอแท็กเปล่าแถวบ้านอ่ะ
แล้วมีใครดักเร็วล่างไหมอยู่
ฮอทีซีนะเว้ยย้ำนะเว้ยฮอเหลืองอะทีซีนะ
เหลืองห้ามยิงนะโดนเซ็ต
ด่านะยิงโดนด่านะ
ยิงเลยยิงเลย
ตำรวจอยู่บ้านเราคันนึงนะอยู่บ้านเราเลย
วนอยู่แถวๆกาลาดทะเลทรายนะแลมโบนะ
มันมีแอตตันดาวคัน
ตรงในบ้านอ่ะ
ที่ไหนพี่ออนเร็วเลยเร็วอ่ะ
อะไรอะอะไรอะอะไรนะอ้อนขออีกรอบนึง
เฮ้ยมึงจะมาถึงบ้านมันอยู่แล้วกูอยู่บ้านมันอีกโอ้บ๊อบ
เฮ้ยเฮียก็มันบอกว่าอยู่ที่งัดบ้านหน้าเรเบลบอกอะ
ตำรวจ5 คัน
ก็เลยสงสัย
ใช่แล้วต้องรอเลย
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่มันไปแล้วตั้นสีอะไรอร่อยพี่
ไม่มีไหม
ระดับตรงนี้คนนึงดิ
เมื่อกี้มัน
ไม่มีพี่บ๊อบผมวนดูหลายรอบแล้ว
เติมน้ำมัน
เจอเลย
มาบ้านเลยสัตว์
เข้าได้ครับพอลำหนึ่งนะอยู่บ้านนะ
บางรายเพื่อนนะพยายามบางรายเพื่อนนะ
ไล่อยู่นะ
ตำรวจคันหนึ่งไล่อยู่ครับ บ้านกำลังไปหน้าบ้าน
มาเอาบัตรกันแล้วนะ
หน้าบ้าน
48ไล่อยู่
เยอะมากเยอะมาก
ไล่แถวบ้านอยู่บนแถวบ้านอยู่เว้น
เสื้อผ้าแถวบ้าน
ล่าสุดแลมโบดำขึ้นไปเมืองบนน่ะ
แถวบ้าน ปั๊มน้ำมัน
น่าจะวน
ตำรวจอยู่แตกหน้าบ้านเรา
แตก
ม่วงใครอ่ะ
ในเมืองดีกว่า
ม่วงใครอ่ะตั้มดำม่วงอ่ะ
มันพี่
ใช่ป่าวะ
อ๋อไม่น่ามีใครขับแบตตันไม่รู้ว่ามี
ใช่ดิ
ครับไม่มี
ไม่ได้ขับ
ใช่ป่าวะ
แอตตันจะเป็นพี่มาตินคนเดียวครับตอนนี้
ไอ้ตันดำ
แท็กดำแท็กดำหน้าบ้านญาติมัน
โดนเยอะเลยหน้าบ้านโดนเยอะเลย
ไป
กูรอให้กูรอให้
เหมือนคนง่วงนอนแล้วมาเล่นนะพี่ตีอะตอนเนี้ย
ไล่ลุงโอ้โหไล่ลุงเป็นสิบอะลุง
สบาย
ขออีกลำนึง
สบายสบาย
สบาย
ผมบังลายให้ครับ
โอ้โหพอแล้วตำรวจ7 คันนะ
คม
ว่าไงครับพี่
เฮ้ยไอ้สุรพัฒน์
ครับพี่
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับพี่ชาย
โอเคดีแล้วน้องดีแล้วดีแล้ว
โอเคครับพี่
ทำการบ้านยังทำการบ้านแล้วยัง
ไอตรง
ไม่ทำครับผมลาออกแล้ว
หน้ากาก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 อ่ะ
เออ
พี่ผมไปก่อน
หน้ากากอะไรวะ
ไหนดูดิดูดิดูดิ
อะไร
เย้
เย้
ก๊อตพัดก๊อตพัด
กันพัดเหรอกันพัดเหรอ
ครับพี่ชาย
เย้
ก๊อตพัด
10 นาทีเต็มเลย
ก๊อตพัดเย้ เด็กเด็กกูเด็กกูเด็กเกลือเด็ก
ประมาณ42 นาทีอะพี่
ก๊อตพัด
มึงรู้ไหมตอนที่วอทงบ้านอ่ะไอ้พัดมันโดนแทงอีโมใช่ป่ะแล้วมันก็พูดว่า พ่อมึงอ่ะชุบกูด้วยอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ย
ไม่พี่ผมวันนั้นผมพูดว่าคิวเปอร์พี่วันนั้นอ่ะ
อ๋อคิวเปอร์เหรอแต่กูได้ยินว่าพ่อมึงชุบกูด้วย
ไม่พี่ผมพูดไอคิวเปอร์กูตายผมอย่างนี้
ไม่มันเพี้ยนมันเพี้ยนมันเพี้ยนเพี้ยนไปบ๊อบไปทำงานสัตว์เพื่อนเขารออยู่โดนไล่
แต่ขายอ่ะกูได้ยินอ่ะไอ้เหี้ย พ่อมึงอ่ะชุบกูด้วยได้กูได้ยินอย่างเงี้ย อย่างหาไอ้เหี้ย
บ๊อบเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
มีใครโดนไล่ไหมครับตอนนี้
เอาของ
ออกจากตู้ปลาหมดแล้วนะครับ
ไอเบล เดิม
สู้ๆครับขอบคุณมากครับ
ได้นะตำรวจหายนะตำรวจเงียบเลย
เลข2นะตรงแถวบ้าน
ของใครครับตาเดของใคร
อาจจะกว้าง
มันไม่มีตัวมาช่วยเพื่อนเหมือนเมื่อวานแล้วเหรอวะ
เลข2ตรงสี่แยกอ่ะ
โอ้โหโอ้โหใจเย็นตลอด
รอรวมเลย เขาจะเล่นไฟใหญ่กับเราแล้ว มึงต้องหาให้เจออ่ะ เขาได้เปรียบอยู่ตอนเนี้ย
ถ้าหาเจอนะจริงอ่ะ
ไล่ผลักไม่ได้อีกตัวนึงหรอ
ไม่ทันครับแลมโบตรงยาวเลย
จริงๆมึงควรลงไปข้ามเลยนะไอ้เหี้ยตรงตู้อ่ะ ให้หยิบบัตรก็ฆ่าได้แล้ว
ครับโอเคครับ
พอเห็นฮออยู่แถวบ้านเราหนึ่งนะ
พอหลังบ้านคันหนึ่งนะ
ตามตัวอยู่
ต้มไข่เสร็จแล้ว
ไหวไหวไหม
ครับ
ดักเยอะนะ
ไข่ไหม
ไม่ไรสิแล้วผมไม่รอเลย
โดนแล้วรีบแจ้งเลย
ครับตำรวจไม่เห็นเลยตอนนี้เห็นแต่ฮอ
ซะเยอะเลย ไข่ต้มน้ำพริกอะตึงๆอะเออ
พวกเรามีใครขับแท็กดำไปเมืองบนไหมครับ
รถมันอ่ะสามดอส้มรถมันนะ
น่าจะใช่ป่ะ
นะว่าอะไรไว้
พวกเรามีใครขับแท็กดำไปเมืองบนไหม
เจออยู่เพื่อน ไอ้ อบ โทรไม่ต้องลงรถอะโทรแจ้งไอ้นี่หน่อยดิเติมน้ำมันอะเหลือ29แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
เนเวอร์ไม่อยู่เหรอ
มันเพิ่งมา
จะสั่งมันยัง
ผมสั่งไปกับคนเก่า
มาซื้อกล่องซ่อม
มันกำลังมา
งั้นเอาคนเก่า มันทำนานเกินไงมันยืนเผาน้ำมันนานจัดถ้ามันไม่นานนะผมไปทำแป๊บเดียวไง
โพนานแบบนานปะ
ใช่โพนาน เป็นครึ่งชั่วโมงแค่100 ก้อน เอ้ยไม่ถึง100 ก้อน50 ก้อนเป็นครึ่งชั่วโมงเลย
50 ก้อนแล้วมันใส่ได้กี่ก้อน
100 ถัง ก็คือถ้า100 ก้อนก็คือ200 ถังเต็มรถพ่วงแต่มันนานเกิน มันไม่มีคนเรายืนบ้านน้อยไงก็เลยไปทำ
ว่านานที่สุดก็น่าจะเป็นไอ้นี่ละ โพเหล็ก
ขั้วซุน
ยาพวกกินยากินยากินยา
พี่กินยาได้นะ
ผมกำลังเข้าบ้านทางเส้นผับเหลืองนะ
ได้เขาได้ตำรวจหน้าบ้านนะตำรวจหน้าบ้านนะ
ตำรวจหน้าบ้านเพื่อนโดน
ยาเลยกินยาเลยกินยาเลย
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กินยาแล้ววิ่งเข้าบ้านได้อะถ้าคุณอยู่โดนชนเข้าบ้านอะ กินยาแล้ววิ่งขึ้นบ้านเลยกูว่า
โดนชนของ
กำลังเข้าทางรั้วแตกแล้วพี่
อย่าชนดิใครไปชนวะวิ่งเข้าบ้านดิวิ่งเข้าบ้าน มึงวิ่งเข้าบ้านดิ
ไม่ตลอดเขาชนอย่างนั้นนะทำไมเขาตลอดเขาชน
โดนชนเละเลยอ่ะ
เขาชนแบบยับเลยอ่ะ
แหวกกลางอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ทำไมเขาชนอย่างนั้นนะ
กบเขียวยิงกบเขียวยิงจับ
เอาศพหน่อยแย่งศพหน่อยแย่งศพหน่อย
งงจัด ทำไมตลอดชนอย่างนั้นนะครับผมอยากรู้อะ ชนมาแบบแหกกลางมาเลยอะผมบล็อกเอาไว้อยู่แล้วแบบชนมาแบบไม่สนโลกเลยอะ
อันนี้ผมไม่เห็นครับผมจอดหลังเลย
C8 อะ C8 ชนอะชนแบบไม่สนโลกชนพวกผมกระเด็นหมดเลยอะ แล้วมันก็ไปโดนคนอุ้มอะครับตอนลงรถอะผมงงมากเลย
เขาไม่ตอบหรอกพี่พี่ปั๊บไม่ต้องไปคุยกับเขาพี่เขาไม่ตอบพี่หรอก
อันนี้ผมไม่เห็นอะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็รบกวนรอบหน้าแบบขับดีๆหน่อยได้ไหมครับเพราะว่ามัน ถ้าขับอย่างนี้ใครเขาก็ขับได้ทั้งนั้นแหละ
ไม่คือไม่บ๊อบมันบั๊มกันมาด้านหลังทั้งตำรวจทั้งญาติเราอ่ะมันมากันเต็มหมดเลย
แต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นมีนะเมื่อกี้นี้ผมไม่เห็นเลยแบบ
อะไรอ่ะ
แม่กูยิงเขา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 
โทรศัพท์พี่เต็มอ่ะโทรศัพท์พี่เต็ม
ดูกระสุนนะครับ
ถามภาพดูภาพโทรศัพท์เต็มภาพ
มีใครโทรศัพท์ไอ้นี่บ้างคะ
ไม่รู้อะแต่เขาบอกว่าชนก็ชนนะ
ผู้ชายทำได้ไหมครับ
ไปทำคดีให้น้องผมหน่อยดิเพื่อนน้องผมอะ ไอ้กั้วมันคุยกับผู้หญิงไม่ได้
อะไรนะ
ไอ้กั้วมันคุยกับผู้หญิงไม่ได้ให้ตลอดทำผู้ชาย
เขาทำได้
ให้ผู้ชายทำอะครับน้องผมมันคุยกับผู้หญิงไม่ได้
เขาใส่บิลแล้ว
พยาใส่บินนะครับ10,000 บาท
ล็อกแล้วน้องล็อกแล้ว
ไปแล้วนะ พี่ได้ยินใช่ไหมหนูใส่บินแล้วนะ
รถกูไม่มีอะไรอีกแล้ว
พี่เขาได้ยินกูไหมว่ากูใส่บินไปแล้วนะ
ไม่ผมไม่ได้ซีเรียสเว้ยผมเฉยๆเรื่องยึดอะผมยิงจริงๆแหละจริงๆถ้าผมยิงจริงก็ยอมรับครับไม่ได้ซีเรียส แต่แบบแค่งงกับตำรวจว่าทำไมเลือกชนมาอย่างนั้นอะแต่เขาบอกว่ามันโดน bump มา แต่เราก็ไม่เห็นจริงๆนะว่าโดน bump เพราะเขาชนเละเลยอะแบบชนแบบ
สบายแถบผมพี่
อีจะเซอร์เหงาเลยสัตว์ ใครเขาแท็กอะไรอะป๊อปปี้อะไร อ๋อขายบัตรประกันประชาชนเหรอ คือจริงๆผมจอดคุยอยู่แหละแล้วแต่เราก็ยิงแต่ก็ช่างมัน เอ้ยขอบมากครับอีก100 บิตครับน้ำพริก น้ำพริกนรกที่แสนจะอร่อย เออกูเหรอ ไม่ มันเหมือนทำให้แฟนมันอะ มันเหมือนทำให้แฟนมันตรงที่ว่า ไม่คุยกับผู้หญิงเลย แต่มันจะมีปัญหาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเลือกที่จะไม่คุย